Rooftop เปิดใหม่ใจกลางเมืองขอนแก่นจะพาทุกคนเห็นตึกสูงรอบเมืองขอนแก่นในยามค่ำคืน
ที่จะ เฮียเป้ารีวิว
วันนี้แก๊งเฮียเป้าขออนุญาตติด glam หนึ่งวัน แอบได้ยินมาว่าที่นี่อาหารอร่อยบรรยากาศเรียบหรูแต่ว่าราคาก็คือสบายกระเป๋าสุดๆ เมนูแรกที่เราจะลองนะคะ ก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนที่ชอบสำหรับเมนูนี้ก็คือเนื้อกระดูกอ่อนเปื่อยมาก
สิ่ง ใครที่
เป็นสาวกต้มแซ่บแนะนำว่าเมนูนี้ต้องลองใครเป็นสายต้มยำทะเลอันนี้ก็ไม่ควรพลาด
แต่ถ้าใคร
ถัดมาจานนี้จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาเนื้อปลาที่ร้านทอดมาแบบกรอบๆและเนื้อก็ยังแน่นอยู่เลยคู่กับน้ำยำของทางร้านจะบอกว่ามันนัวมากมาสองเมนูนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันโดยเฉพาะคอหมูย่างตรงที่คอหมูที่ร้านเป็นเนื้อติดมันที่ถูกต้องนี้คือให้สิบ
ตัว ทาน ถัด ชอบ จาน
สิบ สิบไปเลยจ้าต่อมานี่จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนมาแล้วห้ามพลาดวุ้นเส้นทะเลที่ยกมาทั้งทะเลจริงๆ
ต่อ ยำ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหมึกหอยก็คือสดสะอาดรสชาติดีมากๆเลยอีกหนึ่งเมนูที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือข้าวผัดปูทุกคนสังเกตไหมคะว่าแต่ละจานก็คือปริมาณให้มาเยอะแล้วก็ใหญ่มากๆตัวสปาเกตตี้ผัดหอยลายอันนี้ก็จะมีความจุยซี่สุดๆ
และ ปู อย่าง ตัว
น้ำซอสเรียกได้ว่าเคลือบทุกอณูของเส้นเลยเราที่เขาลือกันว่าอาหารรสชาติอร่อยเหมาะสำหรับมื้อพิเศษหรือว่าใครที่อยากปาร์ตี้แนะนำมากๆโดยโซนบนเนี่ยจะเป็น
เชื่อ เหมาะ โดย
rooftop greenhouse ล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นบาร์นั่งชิลโซนนี้นะคะก็จะเป็นชั้นลอยสามารถนั่งชิลสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ของทานเล่นได้อีกเพียบ
ชั้น อย่าง สาม
แถมที่ร้านมีดีเจคอยเปิดเพลงตลอดเพลงหลากหลาย
มี
mood หลากหลายสไตล์เมาว่าลำโพงที่ร้านคือเสียงดีมากพูดถึงนะคะก็คืออัพบาร์ที่วิวดีแล้วก็ถ่ายรูปสวยทุกมุมตั้งอยู่ถนนประชาสำราญตรงข้ามเทศบาลขอนแก่นเลยจ้า
ของ ร้านที่เรา เป็นร้าน พิกัด